ครับกล่าวสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ อาจจะพามาเอามิมครับ วันนี้สิพามาเอาหางมิมวันนี้มาหางบ่วงครับวันนี้มาหางบ่วง นี่มาหางบ่วงก็เลยพอหางมิม เลยว่าสิเอา ครับ เสมองเลย ฮะ เส นี่ครับ ย่างบูปลาเขามาอยู่ตอนนี้ พามาเอามิมครับพอไปหางบักแง่อยู่นะครับหางบักแง่เลยล่ะ โอ้นี่บ่ ฮะ
นี่นะครับ พ่อมองนะครับ หอดมองเราครับ
นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ ซุ้มไป เห็นไหมฮะ
ใส่หมดเลย เสียงคนหรือ คนหนูแมงสามที่ผล
พ่นพ่นพ่น อันนี้หนุ่มบินนะครับอันนี้หนุ่มน้อยเมืองร้อยเอเกิน
นั่นหวานตัดเงาไว้เลยหลาน
นี่ครับน้องครับ นี่สร้างเขากำลังเอาอยู่นี่ห้างนี่ นี่ครับ
เงามาเล่น
นี่ครับ สร้างหน่อย หนุ่มหน่อยกำลังเอาครับหนุ่มหน่อยกำลังเอาอยู่
คิดว่าเขาเนาะหาไม่ อู้น้ำหวานแดงตรงว่ะ
บน
เมา
ฝ่าเด้อ
เมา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  เมายาสูบ
หางบักไงเลยพี่น้อง เบิ้งครับที่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถอยกันถอยกัน นี่ครับพี่น้อง
เมาเมา
หางบักไงเลยครับ ครับ กำลังตัด หมองกิ่งนั่นออกอยู่ กิ่งมันไงมันตัดออกยาก โอ้ยโยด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 ทำไมโยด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 แล้วโยดแล้ว โอ้ยโยดออกแล้ว
ขนมหวานอยู่
สุบินถือมาเด้อ
อัน ถีบให้หลาน
ครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ <coughs> มาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้มันโยดลงครับนี่ นี่มันโยดลงโอ้ย วนวนขึ้นทั้งฟ้าวนวนขึ้นทั้งฟ้า วนขึ้นทั้งฟ้าวนวนขึ้นทั้งฟ้า
นี่ครับขนมหวาน
นี่ครับ หัวน้ำบานครับพี่น้องครับ นี่ครับ หัวน้ำบาน
อู้มันขึ้นขี่นั่นมันหรอวะ
อันนั้นด่างครับอันนั้นด่าง
มันขึ้นขี่นั่นหลายแล้วหลานมันได้หนัก
หัวน้ำบานยังไงครับ เต็มละหม้อกอกเลยครับ เต็มหม้อกอกครับ
ไป
อันนี้ด่างครับนี่ด่างนี่ครับใส่นมหน่อย นี่ครับ นี่ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณอะไรครับพี่น้องครับ